โอ้ยนะครับ โอ้ยเกือบเสียสติแล้วกู แก้อาการเสียสติปึ้ง เรียบสวัสดีครับในคลิปนี้ เราจะมาเก็บนะฮะ LUCIDITY นะครับ คาถา แก้อาการเสียสติและอาการหลับนะครับ ก็เรียกว่าถ้าเราหลับก็คงแก้ไม่ได้สงสัยคงจะเป็นเพื่อนๆหลับนะครับ โดยจะ drop จากเจ้ามิเลียมนะ ทางที่เราเข้ามานะครับในคลิปที่แล้วเราได้นาฬิกาไม่ใช่ ได้รูปปั้นกลับหัวมาจากเลนนี่นะแล้วเราก็สามารถเข้ามาที่หอ Study Carian ได้นะครับ เราจะต้องมาเก็บของแล้วก็มาเอาชุดนะครับ แล้วตรงตำแหน่งที่เราจะจัดการกับมิเลียมได้ง่ายๆก็คือตำแหน่งนี้นะครับเราจะต้องแอบตรงมุมนี้นะครับ เดี๋ยวมิเลียมมันจะเดินมานะนี่ เรายังเป็นเป้าอยู่อย่างนี้นะครับเขาบอกเลยมันยิงกระสุน อย่างไกลครับเราแอบตรงนี้นะฮะ แอบตรงนี้แล้วรอให้มันเดินมานะครับเจ้าตัวนี้มันขี้สงสัยนะฮะ ข้อสำคัญนะครับการสู้ระยะประชิดเราจะต้องเจอกับนี่ฮะ สนองคุณคาเรียนะครับพอมันมาตรงนี้ปุ๊บนะฮะ เตรียม FP เยอะๆนะครับแล้วก็ใช้คางอสูรในการซัดมันนะฮะ มันกลิ้งหลบได้นะครับแต่ว่าจังหวะที่กลิ้งนะฮะจังหวะที่3มันจะไม่สามารถไปไหนได้นะครับทำให้เราจัดการมันได้ง่ายๆนะฮะ การที่จะฆ่ามันนะครับต้องวางแผน FP ให้พอดีกับจำนวนสุดท้ายพลังชีวิตสุดท้ายของมิเลียมนะครับและนี่เองนะฮะ กว่าผมจะมาเก็บได้นี่ผมมาเก็บหน้ากากนี้เรียบร้อยนะครับผมก็ยังฆ่ามันไม่ได้แต่ตำแหน่งนี้เองฮะผมจะแอบยิงมันเนี่ยแหละครับตายเลยแอบยิงระยะไกลฮะ LUCIDITY นะครับ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ นี่นะฮะ Build up sleep and madness นะครับ madness เพื่อนหลับนะครับ แล้วก็ บ่านะฮะแก้อาการเสียสตินั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาเทส และนี่ก็คือเวทนะฮะเขาเรียกว่าเยือกเย็นนะครับแต่จริงๆมันคือ LUCIDITY นะฮะ LUCIDITY เลยสักอย่าง หนึ่งในคาถาแห่งราชวงศ์คาเลีย ลดการหลับและ เสียสติสะสมนะครับสามารถใช้ต่อเนื่องได้โดยไม่ต้องหยุดเดินนะครับอัศวินคาเรียจะไม่มีวัน ปั่นป่วนนะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาเทสดูเขาบอกว่าลดอาการเสียสติผมมีเวทเสียสติอยู่อันหนึ่ง เป็นไอเวทอันนี้ใช่ไหม นี่นะฮะ ไม่ใช่สิ อันนี้สิ เพลิงคลั่งนะฮะ เสียสตินะครับ เดี๋ยวผมจะเสียสติให้ดูนะครับ เราจะมาเสียสติ
กันนะ เราก็จะใช้ก็คือเจ้าตัวนี้มันเป็นเวทใช่ไหมฮะนี่เดี๋ยวผมจะ เป็นบ้าก่อนนะครับโอ้จอร์ดนายจะต้องเป็นบ้า นายจะต้องเป็นบ้า จะกดค้างไว้นะครับ โอ้นี่ฮะเวลาเราจะเสียสติเราจะเป็นที่นี้ โอ้ยเสียสติโอ้ยแล้วนายก็1นะครับ2นะครับ3นะครับ4ครับ5ครับ6นะครับ แสดงว่ามันไม่ได้ต่างอะไรนะงั้นเดี๋ยวผมจะลดอาการเสียสตินะครับปึ้งเป็นไงล่ะครับมันคือแก้อาการเสียสตินั่นเองนะฮะเราเป็นคนเสียสติโอ้ยว่าไงผมอ้าวงานไส้เลย โอ้ยว่าไงเราเป็นคนเสียสติโอ้ย โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเติมกันนะฮะ โอ้ย โอ้ยนะครับ โอ้ยเกือบเสียสติแล้วกู แก้อาการเสียสติปึ้ง เรียบร้อยครับทำให้เราไปยิงเสียสติได้ทีหนึ่งอ๋อ นายจะกลัวเราไหมโอ้เราเป็นคนบ้าปล่อยขี้ตาไฟนะฮะโอ้เราเป็นคนขี้ตาไฟ โอ้เป็นคาถาที่ดีจริงๆเลยนะครับโอ้มันแก้อาการได้นะฮะก็ยังไงฝากเพื่อนๆมาเก็บกันด้วยนะครับเพราะมันคือคาถาที่ตกจากมิเลียมนะฮะคนโปรเทคเส้นทางนี้นั่นเองนะครับก็เดี๋ยว ก็ดูตามคลิปเลยนะครับเพราะว่ามีผมมาทำซ้ำให้ดูอีกทีนะครับ